สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ต้นจะมาโชว์ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าในหนึ่งวันเนี่ยต้น burn แคลอรี่ ไปเท่าไหร่แล้วก็กินเท่าไหร่นั่นเองนะซึ่งต้องบอกก่อนว่าปกติเนี่ยต้นเป็นคนที่ไม่ค่อยนับ แล้วก็ไม่ค่อย tracking อะไรพวกนี้เลยนะเพราะว่าชอบการประมาณนะเพื่อให้ใช้ชีวิตได้ง่ายนั่นเอง แต่ว่ามีใครหลายคนนะถามว่าต้นเนี่ยเออส่วนใหญ่แล้วในกิจวัตรประจำวันเนี่ย burn พลังงานเท่าไหร่ หรือว่าเล่น calisthenics ท่านี้ burn กี่แคลนะจะเดินหรือว่าจะวิ่งดีนะวันนี้ต้นจะมาทำให้ดูกิจวัตรตั้งแต่หัววันเลยนะว่ากิจกรรมอะไรบ้างที่มันกินพลังงานเยอะ หรือว่ากินพลังงานน้อยนั่นเองนะซึ่งตัวที่เราจะใช้เป็นตัววัดหรือว่า tracking ก็คือตัวนาฬิกานั่นเองเออ แต่ไม่ได้ใช้มานานมากละหลายปี ไม่รู้ยังอยู่ไหมหาก่อน นี่ ยังอยู่นะ อันนี้ขอไม่บอกยี่ห้อนะ เพราะว่าไม่ไม่ใช่สปอนเซอร์นะ ไม่มีการสปอนเซอร์อะไรทั้งสิ้น ซึ่งนาฬิกาเนี้ยต้องไม่ได้ใส่มาแบบ สองถึงสาม ปีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะใส่เจ้าตัวนี้นะตลอดทั้งวันเลยแล้วก็เดี๋ยวเรา tracking แคลอรี่กันนะครับสำหรับใครที่เป็นสายอยากรู้ cal in cal out หรือว่าอะไรเงี้ยคลิปนี้ห้ามพลาดครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยคนเราไม่ได้ใช้พลังงานเฉพาะตอนออกกำลังกายเท่านั้นนะครับ บางคนเนี่ยอดอาหารกันจนดูน่าตกใจมากๆ ซึ่งกิจวัตรเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันอย่างเช่นการเดินซื้อของนะ หรือว่าจะเป็นการขับรถ การมองแบบโฟกัส หรือสมองของเราเนี่ยเวลาคิดนะครับล้วนแล้วแต่ใช้พลังงานจากอาหารที่เราทานทั้งหมดเลย นี่เป็นที่มาของคำว่า บี เอ็ม อาร์ หรือว่าพลังงานที่เราควรได้รับขั้นต่ำนะเพื่อการดำรงชีวิตของเรานั่นเอง ไม่ว่าเราจะออกกำลังกายหรือไม่ Activity นะครับที่เพื่อนๆสามารถเพิ่มเข้าไปได้นะครับสำหรับใครที่โดยเฉพาะคนที่ทำงานออฟฟิศหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับการเดินในตอนเช้าเป็นอะไรที่ช่วย เผาผลาญพลังงานได้เบื้องต้นนะครับได้ดี ยิ่งถ้าเราเดินระหว่างวันเยอะๆก็สามารถช่วยให้หุ่นของเราดีขึ้นได้ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้นลองกับตัวเองมาตลอดเวลานะครับบางทีไปเดินห้างนานๆเงี้ยจะ burn แคลอรี่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ข้อดีของการเดินก็คือมันใช้ความเข้มข้นที่ต่ำนะทำให้เราสามารถทำมันได้บ่อย แต่ว่าการเล่นที่เป็นตัว calisthenics หรือว่าอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่ได้เล่นได้ถี่นะเพราะว่าต้องรอ muscle recovery หรือว่าพักฟื้นร่างกายต่างๆ นานานั่นเอง ซึ่งทุกเช้าเนี่ยต้นก็จะมาเดินประมาณ สิบห้า นาทีนะก่อนที่จะ เข้าไปออกกำลังกายหลักของตัวเอง หรือว่ากินกาแฟนั่นเองนะก็จะเดินให้โดนแดดนิดหนึ่งร่างกายก็จะอุ่น มีความยืดหยุ่นสูงมากขึ้นนะแล้วก็พร้อมกับการ train นั่นเอง ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเดินสัก สิบห้า นาทีนะเราจะ burn แคลอรี่เพิ่มเติมไม่ได้สักเท่าไหร่นั่นเองนะครับ อันนี้ต้นจะมาเดินวนแถวๆหน้าสตูไปมาแบบนี้เรื่อยๆนะครับ สรุปเดินเสร็จ สิบห้า นาทีเนี่ยเผาผลาญพลังงานไปถึง เก้าสิบเอ็ด กิโลแคลนะครับ ถือว่าไม่เลวเลยสำหรับเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเนาะ เพื่อนๆสามารถเอาไปแทรกระหว่างวันได้เลยนะครับ โอเคครับทุกคน ก็หลังจากนี้นะ เดี๋ยวต้นจะ workout ของตัวเองตอนนี้ประมาณ เก้าโมงนิดๆแล้วนะครับ ซึ่งสำหรับ workout ของต้นวันนี้นะครับจะเป็น one arm handstand นะเวอร์ชันสั้นนะครับ แล้วก็บวกกับ push vertical นั่นเองครับ ซึ่ง session หลักๆ ที่เราจะแยกวัดแคลอรี่กันเนี่ยก็จะมีส่วนแรกก็จะเป็นตัวการยืดนะครับ การ warm up ว่าจะ burn ได้เท่าไหร่นะ ต่อมาก็จะเป็นตัว one arm handstand training นั่นเองนะ ซึ่งตัวก็จะไม่ได้เคลื่อนเยอะนะ เป็นการโฮค้างมากกว่านะครับ ส่วนที่สามนะครับจะเป็น pushing vertical นะครับที่ต้นคาดว่าน่าจะใช้พลังงานเยอะที่สุดนะครับใน session ของวันนี้นั่นเอง และสุดท้ายก็จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อปิดจบนะครับ ก็ไม่รู้ว่าแคลอรี่ที่ burn วันนี้จะเป็นไปตามที่คาดหรือเปล่านะ เดี๋ยววันนี้ต้นมาพิสูจน์ให้ดูนะครับไปเดี๋ยวเราไปเริ่ม train กันเลยครับ สำหรับการ warm up ก่อนฝึก one arm handstand ในสิ่งสำคัญเลยก็คือความยืดหยุ่นของข้อมือแล้วก็หัวไหล่ ดังนั้นเนี่ยท่าส่วนใหญ่เลยเน้นการเปิดไหล่ในขณะที่เกร็งท้องไปด้วย เพื่อให้ handstand ของเราเนี่ยมีคุณภาพที่สุด และตอนเช้าเนี่ยความยืดหยุ่นของคนเราเนี่ยจะน้อยกว่าช่วงเย็นด้วยนะครับ ต้นจะยืดจนกว่าต้นจะเปิดไหล่ให้ตรงได้นะครับตามในคลิปนี้เลย สำหรับ one arm handstand ในช่วงนี้ต้นก็จะเน้นการกลับมาฝึกการรับน้ำหนักนะครับแล้วก็การคุมสะโพกในทิศ side bend ให้แม่นยำมากยิ่งขึ้น เพื่อให้ต่อ progression ต่อไปแบบไม่ลำบากมากนะครับ ถือว่ากินเวลาเอาเรื่องเลยสำหรับ skill นี้แต่ก็สนุกดีนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เสร็จเอ่อ session ที่เป็นตัว handstand อย่างเดียวนะครับ ซึ่งใช้เวลาเล่นไปประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงพอดีเป๊ะเลยนะ มี warm ไปประมาณ สิบห้า นาทีนะซึ่งแคลอรี่ตอนนี้ของต้น burn ไปประมาณ สามร้อยแปดสิบแปด แคลอรี่นะครับ ซึ่งตอนแรก warm เจ็ดสิบห้า แคลอรี่ เท่ากับใน session handstand เนี่ยจะ burn ไปนะครับประมาณ สามร้อยสิบสาม แคลอรี่ ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าดีเลย ตอนแรกต้นเล็กว่าแบบเล่น handstand อาจจะรู้สึกว่าไม่ได้ burn แคลเยอะหรือเปล่า สรุปว่า <laughs> ก็เยอะนะครับ ก็ไปเดี๋ยวเราไปต่อ session ที่ สอง กันนะ จะเป็นตัว pushing volume ทั้งหมด สาม ท่าด้วยกันครับ รวมก็ สิบสอง เซต เดี๋ยวมาดูกันว่าแคลอรี่จะ burn สู้ตัว handstand ปกติได้หรือเปล่า หรือว่าเป็นตามที่เราคาดไว้หรือเปล่านั่นเองครับ หนึ่งเซตนะครับ ninety degree push up สี่ครั้ง อ่า burn ไปประมาณ เจ็ดแคลอรี่ <laughs> จริงๆ แล้วแคลอรี่มันไม่ได้ burn แค่นั้นนะครับ ก็คือส่วนใหญ่จะเป็น after burn effect มากกว่านะครับ ตอนเล่นเพราะว่าระยะเวลาในการเล่นสี่ rep มันไม่ได้นานมากนะครับ เนี่ยแคลอรี่ของต้นยังคงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ heart rate ต้นไป ร้อยสามสิบ นะครับนะ มันจะเป็น burning up เอ่อ after burning effect มากกว่าครับไปเดี๋ยวต่อ session ที่เป็นตัว volume ให้เสร็จเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า burn เท่าไหร่นะครับ จบ session Push Vertical เนี่ยเผาผลาญพลังงานไปทั้งหมด สามร้อยสิบเก้า แคลอรี่ แค่ สิบสอง เซตเท่านั้นเองก็ถือได้ว่าเผาผลาญไปเยอะมากๆ และการยืดกล้ามเนื้อก็กินพลังงานไปถึง หนึ่งร้อยสอง แคลอรี่ อาจจะด้วยความที่ยังมีเอฟเฟกต์ของ After Burn เซตหลักเลยทำให้ตัวเลขค่อนข้างสูงนั่นเองนะครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ ตอนนี้ช่อง TLLK มีระบบ Membership พิเศษแล้วนะครับ สายขี้เกียจคิดโปรแกรมเองนะครับ ถูกใจสิ่งนี้แน่นอนนะครับ เพียง หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนนะครับ เพื่อนๆจะเข้าถึงคลิปนะครับ ออกกำลังกายที่ต้นเนี่ยใช้พัฒนาตัวเองตั้งแต่ตอนแรก และสอนการจัดตารางนะครับแบบครบจบในที่เดียวนะครับ สามารถเปิดและทำตามในคลิปได้เลยนะครับ มือใหม่เลเวลศูนย์นะครับ สามารถเริ่มได้เลยนะครับ พร้อมสิทธิ์เข้ากลุ่มไลน์พิเศษนะครับที่มีเพื่อนมากกว่า เจ็ดร้อย คน และมีคนหุ่นดีไปเยอะมากๆนะครับ สมัครได้ที่ปุ่มด้านหน้าช่องหรือว่าลิงก์ใน description ของคลิปได้เลยนะครับ เล่นเสร็จแล้วนะครับ ปอนให้ทายว่าพี่ burn ไปเท่าไหร่ workout เมื่อกี้ ยืด meditation แล้วก็ warm
หน้ามันเจ็ดร้อยห้าสิบแคล
เฮ้ยโคตรใกล้เคียง แปดร้อยเก้า
เหี้ย
ใกล้เคียงจัด แต่ burn เยอะกว่าที่คิดนะ ตอนแรกตอนแรกคิดว่า session พรุ่งนี้แบบจะ burn แค่แบบ สี่ร้อยตอนแรกพี่คิดว่าสี่ร้อยห้าร้อย
ใช้สมาธิเยอะไง
เออแต่ว่า ใช้เวลา train ไปประมาณสองชั่วโมงสิบห้านาทีนะครับ ถ้ารวมรวมไอ้นี้ด้วย รวมยืดกล้ามเนื้อด้วย ก็ถือว่าเป็นแคลอรี่ที่เยอะมากๆ จนจะกินถึงหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวต่อจากนี้นะต้นจะนั่งทำงานนะครับ แล้วก็กินมื้อแรก เดี๋ยวให้ดูมื้อแรก มื้อแรกก็เหมือนเดิมอ่ะ เป็นไข่นะครับ ไข่กับขนมปัง แบบนี้ แคลอรี่มันก็ไม่ได้เยอะนะ สักประมาณสามร้อยนะครับ สามร้อยนิดๆ แล้วก็ตัวเบอร์รี่ปั่นกับนมนะครับ หลังๆไม่ค่อยได้กินผลไม้ก็เลย เอาเบอร์รี่ในแมคโครที่เป็น frozen berry นั่นแหละ มาปั่นกับนมแล้วก็ กินมันก็จะ ได้ สารต้านอนุมูลอิสระกับพวกวิตามินซีอะไรเงี้ยได้เร็วแล้วก็ง่ายนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูมื้ออื่นๆด้วยนะครับว่าต้นกินเท่าไหร่นั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวดูกันว่าการนั่งทำงานอยู่เฉยๆเนี่ย เพราะว่าต้นจะทำตั้งแต่ประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าถึงประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ต้นจะใช้พลังงานเท่าไหร่นะกับการนั่งทำงานแบบนี้นั่นเองครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงห้องกันแล้วนะครับ มามื้อสุดท้ายอันนี้นะครับ จากที่เรานั่งทำงานกันไปจนถึงปัจจุบันนะ ตอนที่ต้นกลับมาห้องตอนนี้ประมาณสามทุ่มกว่า เพราะว่าไปนั่งทำงานไกลป๊อปมาที่สตาร์บัคนะครับ ระยะเวลาก็เลยล่วงเลย อ่ะหนึ่งพัน หนึ่งพันแปดสิบแคลในตอนที่ต้นนั่งทำงานอยู่ที่สตูนะครับ แล้วก็รวมถึงตอนไปสตาร์บัคแล้วก็กลับมานี่ อันนี้แค่ช่วงที่นั่งทำงานเท่านั้นนะครับนะเดี๋ยวเรามาสรุปกันแคลอรี่ที่ต้น burn ไปทั้งหมดวันนี้ นี่นะครับ สองพันสี่สิบสาม แคลอรี่นะครับ แคลอรี่ที่ burn เยอะๆก็จะเป็นช่วงออกกำลังกายนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ออกเลยนะ นั่งทำงานสตู เอ้ย นั่งทำงานออฟฟิศตลอดหรือว่าอะไรเงี้ย แคลอรี่มันก็จะ burn น้อยกว่านี้อีก ซึ่งมันอาจจะอยู่ที่ราวๆสักพันสามถึงพันห้าอะไรเงี้ย แคล in ที่ต้นกินเข้าไปก็จะมีตอนเช้า สามร้อยยี่สิบ แคลนะ ตอนเที่ยงถึงบ่ายนะครับสองมื้อ แปดร้อย แคล แล้วก็มีขนมเนอะที่เป็นตัวนมเวย์นะครับ แล้วก็ขนมแท่งหนึ่งก็ประมาณ สามร้อย แคล แล้วก็มื้อสุดท้ายที่ต้นกินก็จะเป็นตัวไก่ผัดกิมจินะครับ แล้วก็ซื้อไก่ย่างมาประมาณ ห้าถึงหก ไม้นะ มื้อสุดท้ายก็จะเป็นประมาณ หกร้อย แคล โดยรวมแคล in ต้นก็ประมาณ สองพัน ซึ่งเป็นสัดส่วนที่ออกมาค่อนข้างโอเคนะ เป็นอะไรที่เออดูสมเหตุสมผลนะ เพราะว่าต้นจะเป็นสาย maintain นิดนึง จะไม่ได้กินแบบ bulk กล้ามใหญ่ๆ แล้วค่อยรีดหรือว่าอะไรอย่างงี้ calisthenics จะเป็นสายที่กิน maintain เขาจะกินที่เห็นความสูงประมาณต้นจะกินอยู่แถวๆ พันแปดร้อยถึงสองพัน แคลอรี่ แทบจะทุกคนเลย ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะไขข้อสงสัยนะสำหรับใครที่อยากรู้เรื่องเอ่อแคล in แคล out ที่ต้นทำในแต่ละวันนั่นเอง แล้วก็คิดว่ามีแง่คิดอะไรให้หลายๆคนเรื่องเกี่ยวกับการ burn พลังงานนะว่าใครที่นั่งอยู่ออฟฟิศบ่อยๆ ก็พยายามหา activity ต่างๆ ที่เราทำได้ง่ายยิ่งขึ้น อย่างเช่นการเดินที่ต้นแนะนำไป ถ้าเพิ่มการออกกำลังกายด้วยก็จะดีมากๆ แต่สุดท้ายและท้ายสุดนะครับในระยะยาวเนาะถ้าอยากให้ร่างกายมันมีประสิทธิภาพที่สุดก็คือพยายามเพิ่มกล้ามเนื้อนั่นแหละ เป็นอะไรที่ต้นพูดมาตลอด แล้วก็สามารถอยู่กับ diet พวกเนี้ยตัวจะกินอะไรเนี่ยไม่ได้กิน clean จ๋านะครับ ก็ไม่ได้ไก่ต้มอะไรก็เนี่ยถ้ามื้อมื้อเย็นมื้อเย็นต้นจะกินหนักมากๆนะครับ แล้วก็แล้วก็กินดึกนะครับ ก็เนี่ยสี่ทุ่ม <laughs> คือเพิ่งกินมื้อสุดท้าย แต่มื้อเช้าอีกรอบนึงต้นก็จะไปกินประมาณแบบเที่ยงหรือว่าบ่ายของพรุ่งนี้เลยนะ ก็จะเป็นการเขาเรียกว่ากึ่งกึ่ง fasting นิดนึง ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ถ้าใครอยากออกกำลังกายจริงจัง calisthenics นะ สนใจอุปกรณ์สั่งซื้อได้ไลน์แอดตัวเล็กเล่นกล้ามนะครับ อยากให้ต้นทำคลิปหน้าออกมาเกี่ยวกับอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ วันนี้ต้องไปก่อนแล้ว
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปหน้าวันนี้ขอตัวไปกินก่อนเพราะว่าหิวมากๆนะครับ บ๊ายบาย